เป็นไงบ้างหมากกับ moment ตอนวันนั้น
ชื่นใจมากครับ นี่ก็พูดครั้งแรกอะเนาะก็พูดกับเพื่อนๆไปหลายคนแล้วว่า คุยหลายรอบแล้วแบบมันเป็นอะไรที่ เป็นไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้ แล้วก็เกิดขึ้นจริง แล้วก็มันผ่านมาแล้ว แล้วก็มันผ่านไปเร็วมากๆแล้วก็ ทุกคนคือแบบ คือเครียดมากก่อนงานแต่ง เพราะว่าฝนฟ้าฝนอากาศอะไรเงี้ยมันแบบ
อา
ได้
เออพายุใดๆมา
พายุมาช่วงนั้นพอดีเลย แล้วก็ นั่นแหละใช้ทุกวิถีทางทั้งมูทั้งขอทั้งบนทุกอย่างนะฮะ แล้วก็พอถึงงานจริงนะครับ ก็คือ คนละเรื่องกับที่ผ่านมาเลยอะ
สวยงาม ณวินาทีแรกอ่ะ
ที่นั่นก็เราพยายามแบบ ก็ไม่ได้งมงายอะไรอะนะ <laughs> เราก็แบบรวบรวมพลังจิตทั้งหมดที่มีนะขอเถอะขอให้วันนี้เป็นวันที่มันดีที่สุด เพราะว่าเกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยขออะไรขนาดนี้แล้วขอให้มัน ราบรื่นทุกอย่างอะไรเงี้ย
แล้วมันก็สมพร
ใช่
สวยงาม
ใช่ครับ
วัน
ซึ่งที่ออกมาแล้วคนก็ชื่นชมเยอะมากๆเลยเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณครับ
เหมือนนิยายโรแมนติกเรื่องหนึ่งเลย
ก็บอกเหมือนนิยาย
ตัวเรา
เออ
ก็มานั่งดูรูปมันก็รู้สึกว่า
อย่างงั้นมี
ก็เหมือนละครเหมือนนิยายเนาะก็จริงๆก็ต้องยกเครดิตให้น้องคิมอะนะครับที่แบบเขาไปสรรหาสถานที่แล้วก็จัดงาน เรื่องการเตรียมงานทุกอย่างนะครับผม
ได้น้ำตาไหลในวินาทีที่เห็นคิมปรากฏตัวอย่างที่น้องตั้งใจไปไหมคะ
เออ
ใช่ไหลก่อนนะครับ วันก่อนหน้านั้นก็แบบ
<chuckles> เออ
ด้วยความรู้สึกที่มันมีแต่คนที่เรารู้จักแล้วก็พร้อมที่จะทำเพื่อเราจริงๆอ่ะเรื่องมันแบบ มีอะไรก็ช่วย support ตลอดเงี้ยแล้วเขาอยู่ข้างๆเลยเห็นหน้าแล้วก็แบบ
โมเมนต์ที่เขาเดินออกมาคือแบบเขาสวยสะพรั่ง
ขอบคุณ
เออวินาทีที่เห็นเขาใส่ชุดเจ้าสาว
ยังไงคะ
ตะลึงยังไงบ้างตะลึงยังไง
ครั้งแรก คือ
ตะลึงอ่ะตะลึงไม่น่าเกิดขึ้นได้เลยคือแบบ
เขาสวยไหม
หนึ่งคือ veil อ่ะทุกคนเห็น veil ใช่ไหมที่แบบ
ค่ะ
ที่เหมือนมีคนถือค้างไว้แล้วมันเป็นแบบโห
เออ
เห็นแล้วแบบมันนี่มันแบบมันเกินไปมากฮะ
ภาพในละครกับชีวิตจริงมันต่างกันขนาดไหนครับพี่หมาก
ก็พยายามตอนนั้นพยายามเปรียบเทียบเหมือนกันนะว่าแบบเราก็เล่นซีนแต่งงานมาเยอะเราก็เล่นอะไรแบบนี้มาเยอะแต่พอมันถึงเวลาจริงเราก็แค่ เราอยากอยู่ตรงนั้นน่ะให้นานที่สุดแล้วก็ให้ชัดที่สุดอ่ะผมพยายามมองทั้งตัวน้องเองแล้วก็มองบรรยากาศมองคนที่อยู่ด้วยอะไรเงี้ย
วันนั้น
ก็มันก็เต็มอ่ะครับ
วันนั้นร้องไห้กี่รอบอะคะ
โห
<chuckles> โอ้จำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้ เยอะมากเยอะมากครับ
โมเมนต์ที่ประทับใจที่สุด
ที่สุด
คืออะไรพี่หมาก
เลือกได้ไหม
ผมว่าน่าจะเป็นตอนที่เห็นว่าท้องฟ้า มันเปิดให้เราอะนะ
อ๋อคือ
ประทับใจที่สุดละ
เป็นใจ
ประทับใจที่สุดเลยคือเรากังวลแสดงว่าเรากังวลมากเลย
ใช่ กังวลมากใช่ครับก็ตื่นขึ้นมาแล้วแบบรีบไปเปิดผ้าม่านเลยปุ๊บแล้วแบบโอ้ย เขาให้เราแล้วอะไรเงี้ย
แล้วโมเมนต์คำพูดตอนที่พิธีเป็นยังไง
ซึ้งครับน้องก็เขียนได้ซึ้งดีครับผม
บอกได้ไหมคะแง้มๆบอกได้เล่าให้ฟังได้ไหมว่าน้องเขียนว่าอะไรบ้าง
พี่อยากฟัง
เออ
โห รอไว้งาน12นี้ดีกว่า
อา
ผมเชื่อวันงาน12ก็น่าจะมีคลิปวิดีโอออกมา
อืม
อย่างที่เราเขียนก็ซึ้งเหมือนกันหลายคนบอกว่าไม่มี คำว่ารักเลยแต่มันเต็มไปด้วยความรัก
เออ
รัก
อ๋อใช่ใช่เออใช่ <laughs> เพราะว่าเออเนาะ
เออ
ครับก็มันเป็นจริงๆมันก็น่าจะมาจากความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันเกิดขึ้น กับตัวเราจริงๆอะไรเงี้ย
แต่ก็โดนแซวว่าจูบเก่งมากเลยเจ้าบ่าว
อ๋อ
จูบหรอจูบแบบจูบตลอด
เจ้าบ่าวจูบรัวๆเลย
อ๋อแก้เขินครับ
ทำอะไรไม่ถูกก็จูบ
อ๋อเหรอวิธีการแก้เขินเหรอ
แก้เขิน ครับผม
หลายคนแซวว่าแบบว่าอยากจะกินกลืนกินไปเลย
ก็วันนั้นมันเป็นความรู้สึกดีๆอะเนาะมันก็แล้วตัวน้องเองทุกอย่างมันน่ารักไปหมดอะมันดีไปหมดเลยครับผม
มีคนแซวมีคนแซว
บอกว่าเป็นพระเอกหมื่นจูบค่ะ
เป็นแสนเป็นล้านก็ได้ครับ
ปากเปื่อยไหมคะวันนั้นคิมปากเปื่อยไหมคะ
แสดงว่ามีจังหวะแบบอิมพอไว้ตามความรู้สึกเราเยอะ
ใช่ใช่เยอะมากเยอะมากแล้วก็ได้ดูรูปได้ดูแบบคลิปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออเยอะจริงๆว่ะ <laughs> เออเยอะจริงๆครับ
อีก moment หนึ่งที่คนประทับใจก็ที่มีคุณแม่แล้วก็คิม
ที่คุยกันเหมือนในห้อง
คุณแม่ร้องไห้
อ๋อตอนนั้นเป็นหลังงานเลิกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แม่ก็ไม่เคยพูดอะไรแบบจากใจอะไรแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยครับผมก็ ค่อนข้างเป็นคนแบบเก็บอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นแกก็พูดอะไรเงี้ย
เป็นยังไงคะฝาก
ใช่
นะครับ
ลูกชายกับ
ความ
หรือยังไง
อะไรอย่างงั้นว่าดูแลดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละครับผมก็จำไม่ได้เพราะว่าก็ดึกแล้ว
อันนี้ชินกับความเป็นสามีภรรยาอะไรยังไงกันบ้างคะ
กลุ่มไปแล้ว กลับมาได้ใช้ชีวิต
อ่
เออกลับมา
ความเป็
า
ใช้ชีวิต
น
สามีภรรยาจริงๆจริงเหรอ
เหมือนเดิมอ่ะ <laughs> เหมือนเดิมก็เราเขาเรียกว่าอะไรเราใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยกันมานานมากแล้วนะครับแล้วจนถึงวันนี้มันก็พร้อมทุกอย่างแล้วก็เราแค่แสดงความมั่นคงแสดงจุดยืนว่าเราจะมั่นคงกับคนคนนี้แล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดไปเท่านั้นเองผมว่าทุกอย่างมันก็เหมือนเดิม
เห็นว่ากลับมา
แค่เปลี่ยน
เปลี่ยนสถานะ
ว่าแบบเรียกว่าแบบ
ชินกับคำ
สามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ย
ชินกับคำว่าภรรยาหรือยัง
อ่า เรียกคุณภรรยา
นี่แบบภรรยา
ก็พยายามเรียกนะก็พยายามเรียก
เรียกเขาว่าอะไรเปลี่ยนสรรพนามเรียกไหมคะ
เมีย
ยังไงเมียจ๋าอย่างเงี้ยเหรอเมียจ๋า
เมียเออเมียเรียกว่าเมียใช่
เออ มากแล้วความรู้สึก
ก็ผมก็ไม่ชิน <laughs> ผมก็ไม่ชินก็
เออ
อ่ะแล้วคิมเรียกเรา
เรียกไปแล้วเขิน
อะไรคิด
ว่าไงคะ
เรื่องอะไร
สามีจ๋าไหม
ๆเขาก็ยังไม่ค่อยเรียกเท่าไหร่นะ
เรียก ก็ยังเขิน
สามีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขามีลองซ้อมไหมสามีจ๋าอะไรเงี้ย
เขินเขิน ยัง
แล้ว
แต่เห็นเขาโพสต์อะไรก็ลงท้ายด้วยว่า husband hubby อะไรอย่างเงี้ย
My husband อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับเขาก็คงแบบอยากใช้คำใหม่
ความรู้สึกในการเป็นผู้นำครอบครัวเพิ่มขึ้นมาในตัวใหม่
รู้สึกว่าตัวเอง มั่นคงขึ้นแล้วก็ต้องมั่นคงขึ้น
อืม
<laughs> นั่นแหละครับก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่เรายอมแล้วก็เสียสละเพื่อมัน
ตกลงตอนนี้ก็คือหน้าที่ล้างจาน
ยังอยู่
อยู่
ล้างจาน
ทำตลอดไป
ถูบ้าน
เอาแบ่งยังไงตอนนี้
ทำความสะอาดสระน้ำอะไรเงี้ยยังอยู่ฮะอาจจะเพิ่มมาด้วย เก็บฉี่หมาอะไรเงี้ยมาหมดนะครับตอนนี้
พอบ้าน
ยอมทำทุกอย่าง
เป็นพ่อบ้าน
แล้วยังไงพี่ใครละหมาด
ครับ
งานที่ไทย
งานที่ไทยก็เนี่ยแหละครับ 12 พฤศจิกาแล้วก็ อยากเรียนเชิญทุกท่านนะฮะ
เริ่มยังเริ่มเตรียมยัง
ตอนนี้การ์ดยังไม่เสร็จเลยครับ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้เอามาแจกนะครับ
ยังเหมือนแบบเพิ่ งหายเหนื่อยจากงานโน้นมา
ใช่ใช่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับ
เห็นน้องบอกว่าน้องจะแบบไม่ทำแล้วก็คือให้พี่หมากจัดการ
ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วจริง ๆ ครับ
เออคือ
พี่หมากเลยเหรอ
ยังไงเราต้องเป็นผู้นำ
โยนมาให้ผม ก็เป็นคนที่ต้องเลือกทุกอย่างเลือกดอกไม้เลือก ไปคุยกับ ทีมงาน organize อะไรเงี้ยก็ต้องไปคุย เพราะว่าน้องน้องจะไม่ปวดหัวอีกแล้ว
อืม
<laughs> มันมากเกินไปแล้ว
โอเค
เห็นว่ากลับมาน้องป่วยเลย
อ๋อป่วยใช่ครับ <coughs> ก็ ที่นั่นมันอากาศเนาะไม่ค่อยดีที่อย่างที่บอกไปเจอฝนเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ป่วยแต่ก็ไม่เป็นไรมาก
อืม
ใช่ใช่
อ่ะเห็นว่าวิธีเรียกตามเมียกลับบ้านทุเรียนเอาทุเรียนมาล่อ
อ๋อทุเรียนอีกเหรอ <laughs> ก็ไม่มีอะไรตอนนั้นแค่แบบแยกกันไปทำหน้าที่ทำธุระของตัวเองแล้วก็ผมก็ขับผ่านร้านทุเรียน
อืม
แล้วก็เลยโทรถามว่าเฮ้ยกินไหมอะไรเงี้ยผมก็เลย ลงไปซื้อมาเข้าบ้าน
อ่า หลาย หลายคนก็เลยแซวว่าเออวิธีตามเมียกลับบ้านของพี่หมากคือเอาทุเรียนมาล่อ
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะที่ใช้ได้ <laughs> ครับ